ไปต่อนะไปต่อ ต่อไปเป็นปัจจนิก หนังสือหน้า102 102จักขาธรรมะ สันนิษฐานจักขาไม่ใช่กำลังเกิด ก็ต้องเป็นกำลังตายบกพร่องเกิดไม่ได้มาครบเลยนะเพราะเขาเป็นสันนิษฐานก็มีสิทธิ์เต็ม สันนิษฐานมีสิทธิ์เต็ม มาหมดเลยนะ สังจะก็มาบกพร่องก็มากี่คน3 คนทำไมมาเยอะจัง เพราะอะไรบกพร่อง จักขาบกพร่องก็ต้องมากี่คน3 คน ต่อไปกมด.ภูมิที่จักขาเกิดไม่ได้กี่ภูมิ คืออสังอรูปกมด.แปลว่าอะไร โยมสุรเชษฐ์ โยมสุรเชษฐ์แปลว่ากูไม่ได้ กมด.กูไม่ได้ โยมปทุมพร แปลว่าไงดีกมด.เกิดไม่ได้นะ นั่นแหละกมด.ไม่มีจุดก็เขาอ่านว่ากมดเลย ใช่ไหมต้องมีจุดหน่อยกมดไม่ได้นะ ภาษาไทยนี่มันเรื่องเยอะจริงๆนะโยมพรชัยนะ ต่อไปสังสยาท่อนแรกย่อมตรงกันข้ามกับสันนิษฐานเสมอดังนั้นก็ต้องเป็นกรรมากำลังเกิด ระดับธรรมาเกิดหมดอยู่แล้วยกเว้นคนตาย ถูกไหม ลองไปดูฝั่งสันนิษฐานที่มีคนตายไหมนี่กตไงสังจากไงขณะตายธรรมาเกิดไหมไม่เกิดบกพร่องเขาเกิดอยู่หรือตายอยู่บกพร่อง3 คนนะ ข้างล่างดูข้างล่างบกพร่องไม่ใช่หมายถึงซ้ายมือนั่นแหละ
เกิดอยู่
บกพร่องเกิดหรือตายอยู่เกิดอยู่ธรรมาเกิดได้ไหม ได้และอะไรเกิดไม่ได้ จากขาจากขาไม่ใช่หมายถึงอะไรเกิดกับบกพร่องไม่ได้ จากขาไง ใช่ไหม ต่อไปกมดมีสองภูมิซึ่งเป็นภูมิที่จากขาเกิดไม่ได้แต่ธรรมาเกิดได้ ดังนั้นสังขยะหมวดแรกธรรมากำลังเกิดจึงได้บกพร่องสามคนแล้วก็กมดสองภูมิขาเกิดทั้งสองเลย ต่อไปหมวดหลังธรรมาก็ไม่ใช่กำลังเกิดก็ต้องเป็นกำลังตายระดับธรรมาถ้าไม่เกิดก็มีแต่ตายอย่างเดียว ถูกไหม ต่อไปวิสัชนา บอกว่าธรรมาไม่ประสงค์ออกนามถูกไหมดังนั้นถ้าอายตนะไหนบังอาจจับคู่กับธรรมาก็ออกชื่อไปคนเดียวเลย ถูกไหมดังนั้นหมวดแรกปกติวิสัชนาของปัจจนิกหมวดแรกเราจะวิสัชนาย่อๆว่าอสัต แต่ คู่นี้ไปจับคู่กับธรรมาธรรมาไม่ประสงค์ออกนาม ก็เหลือแต่อะอย่างเดียว หมวดหลังก็เช่นเดียวกัน ปกตินะ ปกติเราจะวิสัชนาหมวดหลังของปัจจนิกว่าสังจะอะอะ ถูกไหมสังจะอะอะ แต่ว่าดูองค์ธรรมของหมวดหลัง หมวดนี้องค์ธรรมได้แก่สังจะอย่างเดียวมีอะไหม ไม่มีอันนี้อย่าลืมนะนี่ก็การบ้านโอ้การบ้านนะ
อาจารย์จะตรวจไหวเหรอคะ
การบ้าน อะไรนะ ว่าไงนะโยมรัตนา
บอกว่าพระอาจารย์จะตรวจไหวเหรอคะ
เอาก็โยมลอกมาอาตมาก็ตรวจไป ใช่ไหมอาตมาตรวจเสร็จก็เซ็นชื่อให้แล้วก็ลงวันที่แค่นั้นเองไม่มีอะไร จะไปคิดอะไรมาก งั้นเดี๋ยวเอาสมุดกลับไปก่อนก็ได้เพราะมีการบ้านเพิ่มใช่ไหม เดี๋ยวมาตรวจทีเดียวเสาร์หน้าก็เอามาใหม่นะ เดี๋ยวจะโดนขาตั้งมา สัตว์ ไว้ก่อนยังไม่เอา ยังไม่เลิกเลยจะรีบไปไหนโยมก็นะโยมกระจกว่า เดี๋ยวค่อยเอา อันนี้นะดูองค์ธรรมหมวดหลังมันได้แต่สังจัก ไม่งั้นเราจะเผลอไปวิสัชนาว่าสัพเพสังจวันตานังอาจาคูกานังเราต้องเผลอแน่เลยอาตมาว่า เดี๋ยวว่าเผลอไหม ไม่มีนะดูองค์ธรรมที่บทหลังได้แต่ สังจะอย่างเดียว ไม่มีอะไรทั้งสิ้น นะสังจะอย่างเดียวจบเลย จบเลยเห็นไหมสังเกตดูสังเกตดู นะอย่าไปใส่เด็ดขาดเลยนะผิดเลยนะ ใส่เพิ่มเข้ามาด้วยความหวังดีหรือด้วยความไม่รู้กันแน่ จะใส่เพิ่มเข้ามา โดยความไม่รู้อันนี้คู่นี้ก็การบ้านกี่ข้อแล้วเนี่ย วันนี้2 ข้อแล้วนะวันก่อนนี่กี่ข้อ เขียนอะไรนะก็มองไม่เห็น เลขมันจางๆ สีจางๆไม่เป็นไร อนุปุ อ๋ออนุปุไม่ต้องก็ตามนั่นตาม สองข้อ เฉพาะคู่แปลกๆคู่แปลกๆคู่เหมือนกันไม่ต้องละ เอาละเราจะมาอ่านพร้อมกัน จัสสะจักขายตนังโนปัสสติตัสสะธัมมายตนังโนปัสสติติจักขายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลใด ธัมมายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาอาจักขุกานังอุปปัชชันตานังเตสังจักขายตนังโนปัสสติโนจัตเตสังธัมมายตนังโนปัสสติสัพเพสังจวันตานังเตสังจักขายตนังจะโนปัสสติธัมมายตนังจะ
โนปัสสติ
บุคคลที่จักขุเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิดจักขายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแต่ธัมมายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นบุคคลทั้งหมดที่กำลังตายเหล่านั้นจักขายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดธัมมายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ทุกขติเหตุกาบุคคลหนึ่งที่เป็นโอปปาติกะอันจักขุเกิดไม่ได้ซึ่งกำลังเกิดใน อบายภูมิทุกขติเหตุกาบุคคลหนึ่ง
สุคติเหตุกะบุคคลหนึ่ง
ที่ เป็นสังเสทชาและกัปปเสยกัปอันจักขุเกิดไม่ได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิทุกติอเหตุกะบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่เป็นกัปปเสยกะผู้จะตายในระหว่างจักขุยังไม่เกิดซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิที่เรียกว่าอุปาทกนสมังคีของอาเหตุกะปฏิสนธิจิตสองเจตสิก10
กัมมัชกลา
3 6สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกาบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดในอสัญญาสัตตภูมิอรูปภูมิที่เรียกว่าอุปาทกนสมังคีของอรูปาวจระปฏิสนธิจิตสี่เจตสิก30ชีวิตานวกกลาที่เกิดในขณะแรกและปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายใน31ภูมิ อังคณสมังคีของจุติจิต19เจตสิก35กามจารุชีวิตานวกกลาที่ดับครั้งสุดท้ายองค์ธรรมของสัตยาบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุ ตรงนี้อสันกับอรูปรวมหรือแยก รวมเมื่อกี้แยกตอนนี้รวม จะเอายังไง ยังไงก็ได้ใช่ไหมแยกก็ได้รวมก็ได้ เห็นไหม นะ อันนั้นก็รวมไงไม่เป็นไรเก็บไว้ รวมก็ได้แค่นี้ก็พอแล้วอันนี้ก็รวมไงไม่เป็นไร ต่อไปปฏิปุ ปฏิปุแปลเป็นไทยย่อๆว่าไง กับตาลปัตร ตาลปัตรเนี่ยพอกลับแล้วยังเป็นด้ามเดิมไหม ด้ามเดิมเพราะด้ามมันกลม เอาจริงๆกลับตาลปัตรไม่มีใครรู้หรอก ยกเว้นมีตัวหนังสือ ข้างหนึ่งกับอีกข้างหนึ่งไม่เหมือนกันเนี่ยมันจะรู้ สีไม่เหมือนกันก็รู้ นะ เคยรู้ประวัติกับตาลปัตรไหม เคยรู้ไหม อะไรนะรัตนาโยม อ๋อจำได้แต่ว่าเคยเล่าแล้ว เหมือนกับเรียนหนังสือจำได้ว่าเรียนแล้วแต่จำไม่ได้ว่าเรียนอะไรไป ตกลงมาเรียนหรือมาลืม ตั้งใจมาลืมโดยเฉพาะเลยโยมรัตนา เอาละไปปฏิปุสันนิษฐานธรรมมาไม่ใช่กำลังเกิดระดับธรรมมาปกติเกิดหมดถ้าเป็นขาเกิดเกิดทุกภูมิ ดังนั้นเมื่อธรรมมาไม่ใช่กำลังเกิดก็ต้องเป็นขาตายอย่างเดียวเลยสังจัก และระดับธรรมาไม่เกิดอายตนะอื่นหน้าไหนใครจะกล้าเกิด ไม่มีเห็นไหมไม่มี จักขากำลังเกิดจึงไม่มีก็ธรรมาไม่เกิดซะแล้วอ่ะ ถูกไหม ตอนที่หนึ่งไม่มีคำตอบเห็นไหม ถ้าตอนที่หนึ่งไม่มีคำตอบก็ตกเป็นคำตอบของท่านที่สองท่อนเดียวตอบคำเดียวแปลคำเดียวว่าอามันตาใช่องค์ธรรมของอามันตาก็คือองค์ธรรมเดียวกันกับสันนิฐานบทยังไงอย่างนั้น โยมรัตนาลองว่าเดี๋ยวดู โยมพรชัยได้ยัง โยมที่โยมกุ้งโยมกุ้งลองว่า หลับตาแล้ว อันว่าไปไม่เป็นไร ไปทีละท่อนสองท่อนนี่แหละ
องค์ธรรมของท่อนที่หนึ่ง
แล้วเริ่มอย่างนี้ถ้าท่อนที่หนึ่งไม่มีคำตอบก็ตกเป็นคำตอบของท่อนที่สองท่อนเดียวตอบคำเดียวแปลคำเดียวว่าอามันตาใช่องค์ธรรมของอามันตาก็คือองค์ธรรมเดียวกันกับสันนิฐานบทยังไงอย่างนั้น
องค์
<laughs> มันเกี่ยวกับที่เราจะต้องสอบไหม แต่ว่ามันเป็นนะเป็นโยมกุ้งใช่ไหมที่กุ้งไอ้กุ้งอะไรทำไมมัน <laughs> เอาว่าไปว่าไปโยมกุ้ง <laughs> เอาว่า
เมื่อท่อนที่หนึ่งไม่มีคำตอบก็ตกเป็นคำตอบของท่อนที่สอง
เหมือน
ตอบคำเดียวแปลคำเดียวว่าอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐาน
องค์ธรรมของอามันตาก็คือองค์ธรรมเดียวกันกับสันนิฐานบทยังไงอย่างนั้น
ของ
หรือเจียวบ่อยๆก็ได้เอง <laughs> นะ องค์ธรรมว่ายังใช่ไหมทีนี้สังจะเราก็เจอมาบ่อย บ่อยมากเลยใช่ไหม ถามหน่อยได้ไหมว่าสังจะเราเจอที่หมวดแรกหรือหมวดหลังของปัจจนิ โอ้โหคำถามนี้ไม่น่าคิดมากเลยเนี่ย หมวดหลังหมวดหลังเคยบอกแล้ว การหนึ่งปัจจนิกหมวดหลัง มาก่อนและแน่นอนกว่าเพื่อนคือสังจะ แต่ถ้าเป็นการสองปัจจนิกหมวดหลัง วิสัชนาที่มาก่อนและแน่นอนกว่าเพื่อนคือสุทธะ แต่ถ้าเป็นการสามปัจจนิกหมวดหลัง วิสัชนาที่มาก่อนและแน่นอนกว่าเพื่อนคือภวิกะเคยบอกยัง เคยยัง อะไรอะไรก็เคยแล้ว แต่อะไรอะไรที่เคยแล้วนั้นไม่รู้อะไรเลย จะเขียนไหม การหนึ่งปัจจนิกหมวดหลัง สังจะ แล้วก็ข้างล่างก็การสองอย่างเดียวเลยนอกนั้น ไปเขียนที่สุทธะใต้สังจะเขียนสุทธะ ส่วนการสามเขียนว่าภวิกะ สอนไปเนี่ยมันมองเห็นภาพเนี่ย คำว่ามองเห็นภาพในที่นี้เนี่ย มันเห็นผ่านตาได้ยินผ่านหูมาเยอะครั้งนึง ใช่ไหมมันก็เป็นมโนภาพโฟกัสเป็นมโนภาพนะโยมพรชัยนะ ใช่ไหมมันเป็นอย่างนั้นทีนี้หัวข้อจะเขียนว่าไง องค์ธรรมวิสัชนาด้วยกันวิสัชนา หมวดหลัง หรือปัจจนิหมวดหลังของสามการ วิสัชนาที่มาก่อนและแน่นอนกว่าเพื่อนอย่างนี้ก็ได้ ใช่ไหม
เขียนไว้ข้างบน
เห็นข้างบนไงหัวมัน วิจุดก็แล้วกันวิจุด ที่มาก่อนและแน่นอนกว่าเพื่อน ไม่ใช่มาก่อนอย่างเดียวนะแน่นอนเลยนะ ถ้าเป็นการหนึ่งปัจจนิหมวดหลังสังจะมาก่อนและแน่นอนกว่าเพื่อน ส่วนการสองสุทธะก็คือสุทธาวาส ถูกไหมก็จะมาเป็นวิสัชนาแรกมาก่อนและแน่นอนกว่าเพื่อน มีด้วยนะมาก่อนและแน่นอนกว่าเพื่อนหมายถึงกว่าวิสัชนาอื่นๆในหมวดเดียวกัน จดไว้ จดไว้ วิธีจดง่ายๆก็คือถ่ายรูปเซฟ ใช่ไหม <laughs> ง่ายที่สุดเลย สมัยนี้ ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ แต่อย่าไปใช้ความรู้ ฆ่าคนเหมือนกับใครที่ถูกฆ่าไปแล้ว ใช่ไหมที่โคราชอ่ะ โอ้โห น่าไม่ดีเลยอ่ะไปฆ่าคนอื่นเขาอ่ะ โลกปัจจุบันเป็นนี่แหละความจริงโลกมันไม่น่าอยู่มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่พวกเราก็ไม่ยอมเชื่อพระพุทธเจ้า เราเนี่ยกลับอยากอยู่ในโลก ทั้งที่โลกมันไม่น่าอยู่ เอาอ่านพร้อมกันหน่อยอ่านพร้อมกันหน่อย ยัสสะวาปนะธัมมายตนานุปัจจติตัสสะจักขายตนานุปัจจติติหรือว่าธัมมายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลใดจักขายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่องค์ธรรมของ และสัตยาบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายใน31ภูมิที่เรียกว่าปังคกนสมังคีขอจุติจิต19เจตสิก35กามจโรชีวิตานาวะกกลาที่ดับครั้งสุดท้ายสาธุ ทีนี้มาบอกเคล็ดลับของอามันตากันหน่อย เราจะรู้ได้อย่างไร ว่าคู่ไหนวิสัชนาว่าอามันตา เอาโยมโน้ตมาเขียนอีกเขียนตรงไหนดีที่ตรงไหนมีบ้างเขียนตรงนี้แล้วกันเนี่ยคู่แรกเนี่ย ป้ายอามันตานะเขียนว่างี้ สันจะน้อยหรือเท่าเราก็อามันตาอันนี้เขียนให้ยัง สันนิษฐานเนี่ย สัน แล้วก็จุดด้วยนะ อะไรคืออะไรนะ
หมายน้อยกว่าค่ะ
อ๋อเหรอโอ้อาตมากลายเป็นบ้านนอกบ้านนอกเลย ไม่รู้อันนี้น้อยกว่าใช่ไหม
ค่ะ
เขียนเป็นภาษาไทยแล้วกันโอ้เขียนภาษาไหนเนี่ยอาตมา เป็นคน อาตมาไม่ได้เรียนมัธยมเหมือนกับพวกโยมในมหาวิทยาลัยก็ไม่ได้เรียนอาตมาเรียนประถมป.6
คณิตศาสตร์ค่ะคณิตศาสตร์
จบแล้วก็บวชเณร แล้วก็เรียน บาลีล้วนแล้วก็ไปอยู่พม่าก็เรียนพม่ามาผสมบาลี เครื่องหมายอย่างนี้ข้าพเจ้าไม่รู้
ไม่อยู่ในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะพระอาจารย์
ก็บอกแล้วไงอาตมาไม่ได้เรียน
อ๋อ เขียน
เดี๋ยวพรุ่งนี้โยมรัตนาจะมาเรียนไหมเนี่ย
ไม่มาค่ะวันจันทร์หยุด
สมองยังใช้ได้เช็คสมอง สันจะน้อยหรือเท่า จะน้อย โอ้ทำไมเขียนงั้นเขียนลบลบลบเขียนใหม่เห็นไหม <laughs> มีไหมนะ ปากกามีไหมดีตรงนี้มีเพียบเลยอะไม่รู้เขียนได้หรือเปล่าเนี่ย สันจุดจะน้อยหรือเท่า หรือเท่า เท่าไม่ใช่ทอผู้เท่านะ <laughs>
เข้า
หรือเท่าและเขียนอีกบรรทัดหนึ่งเราก็อามันตา สันจะน้อยหรือเท่าเราก็อามันตา มีแค่นี้เองใส่เครื่องหมายในดอกอะไร
จัน
ดอกพิกุล อะไรก็คือดอกจันนั่นแหละนั่นอะไรอ่ะ
จัน
นั่นมันเหมือนขนมวุ้นอะไร เดี๋ยวรัตนา เครื่องหมายดอกพิกุลเขาใส่ข้างหลังเนี่ย ปกติก็ใส่ข้างหลังหรือข้างหน้า
หน้าข้างหน้า ใส่ข้างหน้า
เขาใส่ข้างหน้า คนกรุงเทพเขาไม่เคยใส่
หน้า
หน้า
ดอกไม้
สัน
สันหน้าสัน
หน้าสันหน้าสัน
ต้องโยมรัตนาคนบ้านนอกก็เคยทัดดอกไม้อยู่ใช่ไหม ทัดดอกไม้ไปทัดข้างหลังให้ใครดูอ่ะ <laughs> เข้าใจความหมายนี้ไหม โยมปทุมพร
องค์ธรรมองค์ธรรมน้อย
เข้าใจไหมสันจะน้อยหรือเท่าเราก็อามันตาดูคู่นี้ชี้หน่อย
องค์ธรรมเท่ากัน
จักขากับธรรมาเนี่ย จักขากับธรรมาใครเกิดน้อยใครเกิดมาก
ค่ะ
ใครเกิดน้อย ใครเกิดน้อยภูมิกว่ากัน
อ๋อจักขา
จักขาเกิดน้อยกว่าเป็นสันนิษฐานไหม
จักขา เป็น
เป็นเห็นไหมอามันตา ภาษาแบบอธิบายยาวๆก็คือถ้าสันนิษฐาน องค์ธรรมได้น้อยกว่าสังสยะให้ตอบว่าอามันตาและ ถ้าสันนิษฐานองค์ธรรมเท่ากับสังสยะ ให้ตอบว่าอามันตาไม่อันนั้นไปเติมเสียของหมดเลย <laughs> เติมต่างหากโอ้ลบเท่าไปแล้ว เขียนเป็นทอเท่าไปเลยก็ได้
ไม่ได้คนละความหมาย
<laughs> นี่ก็เลยย่อให้สั้นๆไงให้เราจำง่ายๆสันจะน้อยหรือเท่า แปลว่าสันนิษฐานเนี่ยจะน้อยหรือจะเท่ากับสังสยะ เราก็จะอามันตาแต่ไม่เขียนเต็มเขียนเต็มแล้วมันไม่ลื่นลิ้นนะ ถูกไหม ทีนี้ไปดูคู่นู้นคู่สุดท้ายหน่อย คู่สุดท้าย รูปแบบเดียวกันเลยสันจะน้อยหรือเท่าเราก็อามันตาสันนิษฐานธรรมมาไม่ใช่กำลังเกิด ถ้าเทียบกับจักขาไม่ใช่กำลังเกิดโยมว่าใครไม่ใช่กำลังเกิดน้อยกว่า ธรรมา ธรรมาไม่ใช่กำลังเกิดมันมีแค่สังจะ ส่วนจักขาไม่ใช่กำลังเกิดดูสิมีสังจะมีปกป้องมีกมจเห็นไหม เราจึงสรุปแบบนี้ไงเนี่ยฝั่งเนี้ย สันจะน้อยหรือเท่า เราก็อามันตาไปเขียนอีกอะไม่ต้องแล้ว <laughs> มีแล้วไงอันเดียวกัน นะเขียนไว้เขียนไว้ ก็จบไปถูกไหมจบไปหนึ่งคู่ เรียกว่าจบจากขายตนะมูละ นะ ต่อไปก็จะเป็นฆานายตนะมูละแต่พวกเราต้องลบกระดานไม่ต้องลบหมดนะ ลบเฉพาะส่วนที่ ต่างส่วนที่เหมือนไม่ต้องลบ